เนี่ยนะครับมันเป็นค่าใช้จ่ายประจำแล้วก็ 80 ใช้หนี้เงินกู้ทั้ง 3% หรือ 17
อืม
นี่หมายความว่าไม่ใช่ลงทุนเฉพาะ แบบเรื่องระบบรางระบบคมนาคมมันลงทุนไม่รู้กี่เรื่อง
ครับ
ค่ะ
ก็อาจจะมากู้ได้อีกหน่อยมาลงทุนพื้นฐานได้ 20% นะสมมติได้ 20 บาท แต่พอปีหน้า มีเหตุการณ์อื่นๆคือตรงนี้อาจจะตัดไปแล้วก็ได้แล้วจะให้เห็นระยะยาวว่า7
อืมค่ะ
ปีจะทำอะไรมันไม่เห็น
อืม
เขาก็จะมาใช้อีกขาหนึ่งงั้นเอาขาแรกนี่ก่อนถามว่าเงินมาจากนั้นมาจากภาษีและเงินกู้
ครับ
ถือเป็นรายได้แผ่นดินเป็นเงินแผ่นดินแต่เวลาใช้จ่ายต้องใช้จ่ายผ่านระบบงบประมาณระบบกฎหมายงบประมาณทั้งสิ้นแล้วก็มีกฎหมายในเกี่ยวกับการใช้จ่ายและวิธีงบประมาณเรื่องเงินคงคลังอะไรเงี้ยเงินเข้ามาก็เข้าเงินคลังบัญชีหนึ่งเวลาจ่ายก็โอนไปบัญชี2จ่ายบัญชี2อะไรเงี้ยมีวิธีการการรับการจ่าย
ครับ
ซึ่งงบประมาณเขาดูแล
ค่ะ
ส่วนอีกขาหนึ่งเนี่ย เราจะทำโครงการอย่างสมมติ2ล้านล้านเนี่ย
อืม
เราก็กู้เงินมา2ล้านล้านใน7ปีก็ปี
ค่ะ
อืม
ละประมาณ 2.8 ล้านโดยประมาณเนี่ยนะฮะ
อืม
2.8 แสนล้าน
ค่ะ
นะฮะไอ้นั่นมันล้านล้านนะแสนล้านเนี่ยฮะเราก็กู้มาแต่พอเราทำ7ปีพร้อมกับรู้ว่าจะทำอะไรที่ไหนอย่างไรเนี่ย เอกชนเขาเห็น
อืม
ทั้งโลกเขาเห็นว่าทิศทางประเทศจะทำอะไรเขาเห็นแล้วว่าไทยจะเป็นศูนย์กลางอาเซียน
มันน่าลงทุน
อืม
มันจะต้องลงทุนทางด้านระบบรางจีนเนี่ยเป็นระบบรางที่มากที่สุดในโลกเวลานี้เพราะประเทศเขาใหญ่เขาก็มองว่าระบบอะไรก็สู้ระบบรางไม่ได้รถไฟความเร็วสูงเขาเนี่ย
ค่ะ
ยาวประมาณ 3,000 กิโลมากที่สุดในโลก
ครับ
อืม
ทำขึ้นทิเบตซึ่งสูงที่สุด
ค่ะ
งั้นตอนนั้นคนก็มองเห็นภาพแล้วว่าไทยเนี่ย จะเหนือใต้ออกตกจะเกิดอะไรจะเป็นยังไงไปยังไงนะฮะ ขบวนการของการลงทุนเริ่มขยับตัวหมด พอไปถึงศาลรัฐธรรมนูญแต่นี่เงินตรงเนี้ย เงินกู้เขาก็จะบอกว่าเงินเนี่ยไม่ไปอยู่ในงบประมาณแผ่นดินนะเป็นเงินนอกงบประมาณแต่มีการควบคุมการใช้จ่ายต่างๆ
อืมค่ะ
ครับ
แล้วก็ปฏิบัติกันมามีกฎหมายมา36ฉบับแล้วก่อนหน้าไอ้2ล้านล้านก็ของคุณอภิสิทธิ์
อืม
อืม
เป็นกฎหมายไทยเข้มแข็งแต่ออกเป็นพระราชกำหนดก็บอกเขียนเหมือนกันหมดแล้วก็จากนั้นคุณอภิสิทธิ์ก็ออกพรบไอ้นี่เหมือนกันกู้อีก4แสนล้าน
ค่ะ
ครับ
ไอ้เงินกู้อย่างเงี้ยไทยเข้มแข็ง2แต่บังเอิญไปถึงวุฒิสภาแล้วต่อมาท่านไปถอนออกบอกว่าตอนนี้เศรษฐกิจไปได้ละ
ค่ะ
ก็เขียนเหมือนกันหมดอ่ะคือเป็นเงินนอกงบประมาณ แต่เป็นเงินแผ่นดินมีระบบตรวจสอบ แต่ทั้งหมดทั้งสองขาเนี่ยรวมกันแล้วเนี่ยไม่ควรจะเกิน 50% ของ GDP
อืม
สมัยคุณกรณ์เป็นรัฐมนตรีคลังคุณพิสิทธิ์ก็ขยับจาก 50 เป็น 60 ตอนทำไทยเข้มแข็งเป็น 60% ก็ผมไม่มีความรู้หรอกว่า
อืม ค่ะ
60 ก็ยังถือว่าปลอดภัยอยู่ใช่ไหม
อืม
นะฮะ แล้วก็คุณพิสิทธิ์ก็ตั้งเป้าไว้ว่าภายในปี 2560 คือพูดง่ายๆอีก3ปีข้างหน้า
ครับ
3 ปีค่ะ
เนี่ยนะฮะ งบประมาณ จะต้องไม่ขาดดุลต้องสมดุล
อืม อืม
เพราะว่างบประมาณขาดดุลนานๆหมายว่ารัฐเนี่ยต้องกู้เงินมากระตุ้นตลอดแสดงว่าเศรษฐกิจมัน ไม่ดูไม่ดี
ค่ะ
เวลาไปกู้เงินใครดอกเบี้ยมันจะแพง
ค่ะ
ก็ถือว่าเป็นความคิดที่ถูกต้อง
อืม
แต่พอศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่าการกู้เงินแบบนี้ทำไม่ได้ต้องผ่านระบบงบประมาณเท่านั้นเนี่ย
ครับ
แล้วถ้าจะทำ2ล้านล้านอย่างนี้นะทำระบบรางทั้งประเทศหมายความว่าไทยต้องขาดดุลงบประมาณไป อีกเป็น10ปี
อืม
ซึ่งจะเป็นผลเสีย นะแล้วพอมาดูรวมแล้วว่ามันเกิน 50% GDP ไม่เกิน 50% GDP นี่ไม่เอา
อืม
60% นะ
อืมค่ะ
ก็ดังนั้นเรื่องวินัยการเงินคลังมันไม่มีปัญหาที่สำคัญที่สุดก็คือว่า เงินที่จะเอามาใช้จ่ายเนี่ยในโครงการเนี่ย 80% กู้ในประเทศอีก 20 กู้ต่างประเทศจริงๆอาจจะกู้ในนี้เกือบหมดก็ได้แต่เขาต้องกู้ต่างประเทศไว้บ้าง
อืม ค่ะ
ให้เป็นข้ออ้างอิงเวลาเอกชนหรือใครไปกู้เงินในวันข้างหน้า
ครับ
จะได้รู้ว่ามี ดอกเบี้ยอ้างอิงอยู่ตรงนี้นะไม่งั้นมันไม่รู้ เราลองนึกภาพง่ายๆว่า 80% เนี่ย กู้ในประเทศเนี่ยก็แปลว่า 1.6 ล้านล้านเนี่ยนะ
ค่ะ
เรายืมเงินคนไทย มาสร้างบ้านให้คนไทย
อืม
แล้วก็ใช้เงินต้นดอกเบี้ยคืนคนไทย
ค่ะ
ศาลบอกทำไม่ได้
อืม
อืม
ก็แปลว่าประเทศนี้ก็ไม่ต้องทำอะไร แล้วก็เป็นครั้งแรกที่ต่อไปนี้เนี่ยขาเนี่ยใช้ไม่ได้แล้วต้องไปอยู่ขาเดียวเท่านั้น
งั้นอันนี้หมายถึงว่าหากเราจะทำเมกะโปรเจกต์เนี่ยทำไม่ได้ละ
อืม
มันก็มีวิธีก็คือดึงมาร่วมทุนแต่กฎหมายร่วมทุนก็แค่พันล้านก็ต้องเข้ากฎหมายร่วมทุนหมดเงินมันน้อยมาก
อืม
ค่ะ
ครับ
แล้วมีข้อจุกจิกเต็มไปหมดเลยสรุปแล้วเนี่ยประเทศนี้ทำอะไรไม่ได้แล้วล่ะครับเพราะว่ามัน
อืม
คือจริงๆมันน่าจะไปได้ไกลแต่พอเป็นเพื่อไทยมาทำต้องทำไม่ได้
ทุกอย่าง อ่า
แต่ลืมไปว่ามันก็บล็อกประเทศทั้งประเทศหมดเพราะเพื่อไทยมาทำก็แค่เสี้ยวหนึ่งของประเทศไทย
ครับ
เพื่อไทยมา คงไม่ได้อยู่กับประเทศไทยไปถาวร
อืม
มันเดี๋ยวก็ต้องวันหนึ่งก็ต้องไปมันเป็นระบบของมันเองแต่เรากำลังคิดว่าเพื่อไทยหรือตระกูลเชื้อจะอยู่แบบถาวรชั่วนาตาปี
ค่ะ อืม
ดังนั้นจึงต้องทำทุกอย่างบล็อกไม่ให้นี่มันเดินก็คือบล็อกประเทศทั้งประเทศไม่ต้องเดินกัน
อืม
อืมค่ะ
นี่คือปัญหาใหญ่ของบ้านเรา
การทำทุกอย่างเพื่อบล็อกประเทศเนี่ยดูเหมือนว่าเครื่องมือสำคัญจะเป็นทางด้านของผู้ใช้กฎหมายซะเอง
อืม
เนี่ยครับคือ ผมเรียนอย่างนี้ว่ารัฐธรรมนูญฉบับนี้เนี่ยก็มีหลายมาตราที่ไม่เป็นธรรมอย่างมากถึงพยายามขอแก้ไขทั้งฉบับก็ไม่ได้
ค่ะ
ครับ
ศาลแนะนำไปทำลายมาตราทำลายมาตราก็กลายเป็นล้มล้างการปกครอง นะคุณสุเทพทำทุกวันเนี่ยไม่เป็นไรเป็นสงบเปิดเผยปราศจากอาวุธตอนนี้
อาค่ะ
ครับ
จับอาวุธได้ตลอด
ใช่
เป็นรัฐาธิปัตย์แล้ว
นะก็ไม่ทราบจะ
ๆอา
วันนี้
ทำยังไงละนะนี่จะเป็นรัฐาธิปัตย์ก็ไม่เห็นศาลว่าอะไรไม่เห็นมีใครว่าอะไร
อา ค่ะ
นะแค่คนน้อยใจบอกจะแยกดินแดนโอ้โหดำเนินคดีกันใหญ่
ครับ
อันนี้ก็ยังบอกเดี๋ยวดูก่อน
อืม
นะเนี่ยคือผมว่าจุดใหญ่คือสังคมจะอยู่ได้อย่างสันติเนี่ยมันต้องมีความเป็นธรรม
ค่ะ
และคนที่ต้องให้ความเป็นธรรมคือองค์กรที่จะต้องอำนวยความยุติธรรมทั้งหลาย นี่ถ้าองค์กรเหล่านี้ไม่อำนวยความยุติธรรมอย่างที่ควรจะทำแล้วเนี่ยเขาเองเป็นคนจุดระเบิด ให้กับสังคมไทย ถูกไหมครับคือ คุณมีหน้าที่ต้องทำให้ยุติธรรม คุณใช้หน้าที่ที่ทำยุติธรรมไปสร้างความอยุติธรรมแทนเนี่ย
อืม
ครับ
มันก็เท่ากับเป็นคนจุดระเบิดเอง
ค่ะ
ถูกไหมฮะ เราต้องบอกเราเจอ2 double เลยคือตัวรัฐธรรมนูญก็ไม่เป็นธรรม
อืม
คนที่มาเกี่ยวข้องกับการใช้ทั้งหลายเนี่ย
อืม
ก็เอาความอคติเอาความรู้สึกที่ไม่เป็นธรรมไปกดลงไปอีกทีหนึ่งมัน
อืม
ค่ะ
จะอยู่ยังไงถึงบอกว่าที่อื่นทั้งโลกเนี่ยเขามีความไม่ยุติธรรม เขามีความหลากหลายแตกต่างจับปืนขึ้นต่อสู้กันยิงกันเนี่ยอัฟกานิสถานเนี่ย
อืม ค่ะ
ยิงกันมาไม่รู้เท่าไหร่แล้วอิรักเนี่ยนะ เขาก็บอกวางปืนมาหย่อนบัตรเถอะ
อืม
เพื่อกลับมาสู่สันติหันมาร่วมพัฒนากันหันมาร่วมปรองดองกันของไทยบอกว่าเก็บบัตรไปเถอะจับปืนเถอะ วันนี้คืออย่างเงี้ยจะไปหย่อนบัตรก็
ค่ะ
กลายเป็นศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยบอกว่า
ครับ โมฆะ
เขาไม่ใช่โมฆะเขาว่าขัดรัฐธรรมนูญเนี่ยนะ
อ่า
คือผู้ตรวจการไปร้อง ว่าการเลือกตั้งเนี่ยไม่ชอบ
ครับ
ค่ะ
เพราะมีคนไปขัดขวางเพราะกกต.ไม่จัดการเลือกตั้งให้ลุล่วง
อืม
คือ28เขตเนี่ย ไม่สามารถรับสมัครได้ จึงทำให้การเลือกตั้งเนี่ยไม่เป็นวันเดียวกับทั่วราชอาณาจักร
อืม
ไม่เที่ยงธรรมไม่อะไรต่างๆเนี่ยนะฮะ ศาลรัฐธรรมนูญก็บอกว่า เนี่ย ผู้เขามาร้องเนี่ย เขาร้องการกระทำของกกต.
ครับ
คือจะมาร้องศาลรัฐธรรมนูญได้เนี่ยต้องร้องว่ากฎหมายขัดรัฐธรรมนูญ
ใช่
ทีนี้ตัวนี้เป็นพรด.ศาลก็บอกว่าแล้วปกติในเว็บไซต์ของศาล ในต้นร่างที่คุณประสงค์สุจริตท่านเป็นประธานเองก็บอกว่าไอ้กฎหมายขัดในกรณีนี้ต้องหมายถึงพระราชบัญญัติพระราชกำหนดคือที่ต้องผ่านสภาพรด.มันไม่ต้องผ่านสภา
ค่ะ
ดังนั้นไอ้นี่ต้องอยู่ในอำนาจศาลปกครองไม่ได้อยู่ในอำนาจของศาลรัฐธรรมนูญศาลรัฐธรรมนูญบอกว่าแต่พรด.ที่ออกตามรัฐธรรมนูญงั้นอยู่ในอำนาจข้าพเจ้านี่ว่าเปราะแรกไปก่อน
ครับ อืม
พอเปราะสองก็บอกต่อบอกว่า เขาร้องมาเนี่ยเขาไม่ได้ร้องว่ากฎหมายขัดรัฐธรรมนูญ
ครับ
บอกเขาร้องว่าการกระทำขัดแต่ ตีความได้ว่าผู้ร้องประสงค์ว่ากฎหมายขัดรัฐธรรมนูญ
อืม
อืม
อุตส่าห์ช่วยอธิบายแทนเสร็จ
ตีความเองเลย
ค่ะ
เอากฎหมายแล้วถามว่าทำไมกฎหมายถึงขัดรัฐธรรมนูญ
<chuckles>
กฎหมายจะขัดรัฐธรรมนูญเนี่ยขัดได้2กรณีคือการตราไม่ชอบ
ครับ
อืม
กับเนื้อหามันขัด
ค่ะ
การตราก็มีปัญหาว่าไม่ชอบก็แปลว่าใช้ได้ ศาลก็ไม่ได้บอกว่าเนื้อหาขัด
อืม
ที่ขัดเพราะอะไรมาฮะการที่รับสมัคร28เขตไม่ได้เนี่ยเนื่องจากมีการคนไปขัดขวาง
ค่ะ
ก็จึงทำให้การเลือกตั้งไม่เป็นวันเดียวทั่วราชอาณาจักร ดังนั้นรัฐธรรมนูญในมาตราที่เกี่ยวข้องกับนั่นในที่นี้คือมาตรา4ที่เกี่ยวข้องกับการเลือกตั้ง2 กุมภาพันธ์จึงไม่ชอบโดยรัฐธรรมนูญ สรุปง่ายๆคือว่า ถ้ามีใครไปขัดขวางให้บังคับใช้กฎหมายไม่ได้ กฎหมายนั้นจะขัดรัฐธรรมนูญพิลึกดีไหมฮะ
เป็นอย่างนั้นไปนะ
ครับ
งั้นต่อไปนี้กฎหมายอะไรบังคับใช้ไม่ได้เนี่ยไปร้องศาลรัฐธรรมนูญนะฮะแต่ต้องไปผ่านผู้ตรวจการหน่อย
<chuckles> อืมค่ะ
นะบอกว่ากฎหมายที่บังคับใช้เพราะมีคนเจตนาไม่สุจริตไปขัดขวางจึงขอให้กฎหมาย ถ้าพูดภาษาชาวบ้านคือเป็นโมฆะขัดรัฐธรรมนูญกันแล้วกัน
แบบนี้ก็กลายเป็นบรรทัดฐานสำหรับการเลือกตั้งครั้งต่อไปเลยถ้าหากว่าอยากที่
อืม
ก็แค่สัก
จะให้มันเป็นโมฆะไปป่วนเลย
หาคนผู้สมัครไม่ได้สักเขตเดียวนะฮะ
เป็นเรื่อง
ไปขวางเท่านั้นเนี่ยก็แปลว่าประเทศนี้ไม่มีการเลือกตั้งตลอดไป
ค่ะ
เพราะมันไม่มีวันเป็นวันเดียวกันทั่วราชอาณาจักรได้ซึ่งไอ้ประเด็นวันเดียวเนี่ยก็ไม่ใช่
อืม ค่ะ
คือเขากำหนดวันเนี่ยเป็นวันอ้างอิงแต่วันลงคะแนนเนี่ยวันนั้นก็มีการลงคะแนน
อืม
ใหญ่ที่สุดก่อนหน้าก็ลงต่างประเทศ ก่อนหน้า1อาทิตย์ก็ลงคะแนนล่วงหน้าและถ้าวันนั้นไม่เรียบร้อยก็ยังไปลงคะแนนต่อไปได้อีก
ค่ะ
นึกภาพออกไหมฮะ
ค่ะ
ครับ
เนี่ยมันก็ บรรทัดฐานแต่ละเรื่องเนี่ยนะฮะทำให้ประเทศไทยเนี่ยหนึ่งเดินไม่ได้
อืม
อืม
สองนำไปสู่ความแตกแยกและจะต้องเกิดปัญหาใหญ่ต่อไปทั้งสิ้นโทษใครไม่ต้องโทษจากพวกท่านซึ่ง
ค่ะ อืม
แทนที่เอาความยุติธรรมให้ไปทุกคนก็จะยิ้มแย้ม
ค่ะ
ผิดถูกทุกคนยอมรับได้เพราะอธิบายด้วยเหตุผลได้ด้วยความยุติธรรมนี่คุณเอาความอยุติธรรมเอาความอคติใส่เข้าไป ก็ไม่ต้องไปตอบแล้วว่าใครเป็นคนสร้างปัญหา
ครับอ่ะผมขอถามหน่อยแล้วกันนะทำไมหลายฝ่ายถึงต้องเดินเกมตามที่กปปสต้องการในมุมมองของคุณโภคินคืออะไรฮะ
อืมค่ะ
ที่ผมบอกมันสองวัฒนธรรมสู้ไง
อืม
แต่ละวัฒนธรรมก็มีกองเชียร์กองหนุนมี supporter ต่างๆอัน
ค่ะ
อืม
นี้สังคมไทยก็อยู่สังคมแบบนี้มาก็ มันก็อยู่ที่ว่าวัฒนธรรมหนึ่งมีบารมีมีอะไรต่างๆมากมาย นะอีกวัฒนธรรมเป็นวัฒนธรรมชาวบ้าน
อืม
บารมีมันก็ไม่ค่อยมีหรอกก็มีแต่เสียงร้องขอเสียงแบบ ขอให้เห็นใจขอมันก็เป็นเสียงอย่างเงี้ยเสียงหนึ่งเคยสั่ง
อืม
เสียงหนึ่งร้อง
ค่ะ
มันก็ยังสู้เสียงสั่งไม่ได้อยู่
เอาแล้วแบบนี้ว่าทำชาวบ้านจะเอาอะไรไปสู้รบปรบมือกับเขาครับอาจารย์
ผมดูว่าอย่างนี้ครับ พอ ลงไปในความเป็นจริงแล้วเนี่ยเราจะเห็นว่า ทิศทางของโลกทั้งโลกเป็นอย่างนี้หมด
ครับ
อืม
ถามประเทศไทยอยู่แบบปิดประเทศได้ไหม
อืม
คิดว่าไม่น่าเป็นไปได้
ค่ะ
ปิดก็คงอดอยากยากจนคงจะไปกันใหญ่เลย
อืมอืม
นะฮะเมื่อปิดประเทศไม่ได้ต้องคบค้าคนอื่นเขาถามว่าคนอื่นเขารับได้ไหมถ้าเราจะอยู่แบบ ว่าทำแบบดั้งเดิม
อืม
ครับ
มันอยู่ไม่ได้
ค่ะ
หรือคุณจะมานายกมาตรา7จะมาบิดเบือนยังไงก็ตามแต่นะใช้ ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยมา ลบล้างรัฐธรรมนูญเลยให้เอาอย่างนี้อย่างเงี้ย นะผมก็คิดว่าแม้เห็นว่า เนี่ยเขาแคร์ตรงนี้ทหารที่ไม่กล้ายึดอำนาจเพราะทำแบบนี้มันชัดเจนว่าอันนี้แบบว่าล้มระบอบประชาธิปไตยก็
ครับ
ค่ะ
พยายามใช้ศาลช่วยกรอิสระเข้ามาล้มแทนแต่วันนี้ต่างชาติก็มองออกแล้วว่า คือความที่เร่งรัดทำซะจนเรียกว่าถ้าพูดภาษาสนุกๆไม่เนียนคือจะ
อืม
รังแกมันทุกช็อต
ค่ะ
แม้แต่กระบวนการควรจะความเป็นธรรมให้เวลาก็จะไม่ให้
อืม
มีบอกล่วงหน้าจะเอาเงินเอางี้เอางั้นเอางี้เขา
ค่ะ
ครับ
ขอพยานนี่ก็จะตัดมันให้หมด
อืม
นี่เป็นต้นเนี่ยนะ ควรเขาเรื่องวันนี้ส่งอย่างแม้แต่ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยนะฮะเขาขอส่งหนังสือไปถึงเขาวันศุกร์ ให้เขาชี้แจงภายในวันจันทร์ 4:30 น
อืม
นะแล้วราชการเสาร์อาทิตย์มันไประดมใครมาทำเขาก็บอกขอเวลาหน่อยไม่ให้
ใช่วันหยุด
ขอเลื่อนไปหน่อยไม่ให้ขอเลื่อนจาก 4:30 นเป็น 5 โมงได้ไหมไม่ได้ต้องเอามอเตอร์ไซค์วิ่งไปส่งเนี่ย
ครับ
อืม
ทำมันถึงขนาดเนี้ย
พยายามขัดขวางทุกวิถีทาง
มันก็หมายความว่า
อืม
เลยนะ
คนก็เห็นชัดแล้วว่า
ค่ะ
มันการกระทำเหล่านี้มันไม่ได้เป็นไปอย่างระบบที่ควรจะเป็นเลย
ครับ
อืม
งั้นถึงคุณจะใช้องค์กรมายึดอำนาจทั้งโลกเขาก็มองเห็น ประการต่อมาคือประชาชนเนี่ย ส่วนใหญ่คนระดับล่างเนี่ยเขาจำทนมาตลอดเขาอะไรพอไหวเขาอดทนน่ะเขาอดทนน่ะแต่วันเนี้ยมันทำซ้ำแล้วซ้ำอีกซ้ำแล้วซ้ำอีกมา8
ค่ะ
ปี ตั้งแต่ปี
ค่ะ
49ผมยังเดาไม่ออกผมคิดว่า ความอดทนของผู้ที่ถูกรังแกซ้ำแล้วซ้ำอีกจะมีได้ขนาดไหนอย่างไร
ค่ะ
อย่างของพวกเราแต่ผมยังไงของพรรคผมก็ยังยืนยันตลอดเวลาไม่ว่าจะถูกรังแกยังไง
ครับ
เราต้องรักษาประชาธิปไตย
อืม
เราต้องเดินหน้าเลือกตั้งเพราะเป็นทางออกของปัญหาที่ถูกต้องที่สุด
ค่ะ ค่ะอาจารย์คะและจากกระแสข่าวที่ว่าฝ่ายตรงข้ามเนี่ยพยายามจะนับถอยหลังคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรแล้วก็ปิดฉากให้จบภายในเดือนเมษายนนี้ทางอาจารย์คิดว่าเป็นไปได้หรือไม่คะ
ก็มันจะมี2เคสที่เขาจะใช้ก่อนอันเคสแรกคือเรื่องกรณีคุณถวิลเนี่ย
ครับ
อืม
นะฮะ ซึ่งประเด็นนี้ก็เป็นเรื่องประหลาดตรงที่ว่า